สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนถึง 21 พฤษภาคมนั่นเองนะคะ ก็channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะสำหรับนะคะในคลิปนี้เนาะเสียงมันอาจจะเบาหน่อยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าไม่ค่อยสบายนะคะ เจ็บคอนะ ก็เสียงมันจะเบาลงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ย เร่ง volume ให้สูงนะคะ หรือว่าอาจจะใช้หูฟังก็ได้เนาะจะได้ยินชัดเจนนะคะ ตรงนี้นะ ก็ขออภัยมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ 10 ใบค่ะ อดีตปัจจุบันอนาคตรวมถึงคำแนะนำ1ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Temperance นะคะใบที่2เป็นไพ่6ไม้เท้า และใบที่3เป็นไพ่9ไม้เท้านะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรือนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของตัวคุณและเขา น่าจะเป็นการไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวจะมาก็มา เดี๋ยวจะไปก็ไปนะคะ ตัวคุณให้โอกาสเขาค่ะ แต่ทุกครั้งที่คุณให้โอกาสเขา คุณก็มีความหวังนะว่าเขาจะดีขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็กลับนะคะทำให้คุณเจ็บซ้ำเดิม แต่ตัวคุณก็ยังอยากที่จะให้โอกาสเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ตัวชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คือตัวคุณอะเป็นชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินนะคะ ส่วนมากนะ จะนะคะมีความมั่นคงนะคะในความรักเนาะ เมื่อรักใครไปแล้วก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนคู่ ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนคนรักบ่อยๆนะคะ รักคนยากแต่ถ้าหากรักใครไปแล้วเนี่ยก็จะมั่นคงกับคนคนนั้นนะคะมันก็เลยถ้าหากว่าคุณเจอคนที่ไม่ดีเนี่ยถ้าหากว่าคุณเจอคนที่ทำให้คุณเสียใจก็มีโอกาสที่เขาจะทำให้คุณเสียใจซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะตัวคุณยึดมั่นถือมั่นนะคะอยากจะเขาเรียกว่ายึดมั่นถือมั่น แล้วก็มีความรักที่มั่นคงกับคนคนนั้น เปลี่ยนใจยากนะคะเนาะมันก็เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยเป็นก้าวไม้เท้าแบบนี้นะคะถามว่าการให้โอกาสเขาอะเราระแวงไหมใช่เราระแวงเราก็กลัวว่าการให้โอกาสนั้น เขาจะทำให้มันแย่ลงหรือเปล่าเขาจะทำให้เราเสียใจอีกครั้งไหมนะคะ คุณรู้ทั้งรู้อะค่ะแต่ว่าก็ยังอยากที่จะให้อภัยยังอยากที่จะ ให้โอกาสนะคะมันก็หน้าไพ่นี้มันก็เลยขึ้นมาแบบนี้นะคะเป็นการไปไปกลับๆในความสัมพันธ์นะคะ นะเจ็บแล้วเจ็บอีกนะคะให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีกนะคะเป็นแบบนี้วนๆไปนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนั่นเองนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะไม่ต้องนำไประแวงคู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนะคะ 2564 แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่3ถ้วยค่ะ ใบที่2นะคะเป็นไพ่9ดาบและใบที่3นะคะเป็นไพ่8ไม้เท้านะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมหรืออาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในช่วงเดือน ครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมเนี้ยนะคะมันจะยังคงเป็นเหมือนเดิมนะเขาจะยังจะมีการพูดคุยสื่อสารติดต่อกันอยู่แต่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้แน่นอนนะคะไพ่3ถ้วยกับไพ่9ดาบขึ้นมาด้วยกันแบบนี้แน่นอนความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มีแค่เรากับเขาแค่2คนมันอาจจะเป็น third party นะคะ relationship เป็นรักสามเศร้าเนาะไม่ว่าตัวคุณจะไปซ้อนเขาหรือเขามาซ้อนคุณหรือมีใครเข้ามาซ้อนคุณอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะยังไม่จบนะมันยังคงดำเนินต่อไปนะคะในครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนี้และมีเกณฑ์มีโอกาสที่ อย่างที่ไม่บอกถ้าในอดีตที่ผ่านมาเขา เข้ามาขอโอกาสแล้วคุณให้โอกาสเขานะคะ ครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนี้ ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่เขาจะทำผิดซ้ำซากซ้ำเดิม แล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยเจ็บปวดหัวใจนะคะทำให้ตัวคุณเนี่ยต้องมานั่งเสียใจอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน หรือคุณอาจจะไปรับรู้ความจริงก็ได้นะคุณอาจจะไปรับรู้รับทราบค่ะ อาจจะเป็นคนมาบอก หรือว่าอาจจะเป็น คุณอาจจะไปจับได้ในสื่อโซเชียลก็ได้นะ ว่าการที่เขาทำให้ ตัวเราเนี่ยเสียใจอีกครั้งครั้งนี้ค่ะ เป็นเพราะว่าเขาอาจจะมีคนอื่นแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือแนวโน้มนะคะ สถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาว ราศี พฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมเนาะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่2เหรียญค่ะ ใบที่2นะคะ ได้เป็นไพ่5ดาบค่ะ และใบที่3ได้เป็นไพ่7ดาบนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นสำหรับเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาว ราศีพฤษภลัคนาพฤษภไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันตัวคุณแหละนะ2เหรียญนะคะ ตัวคุณอยากจะประคับประคอง ตัวคุณยังอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิต ทั้งที่ก็รู้ว่า เขา แอบทำอะไรลับหลังคุณ เขาแอบไปมีใคร ถามว่าคุณรู้แก่ใจไหม ตัวคุณรู้อยู่แก่ใจ รู้ว่าเขา ไปกลับกลับกับคุณเพราะอะไร รู้ว่าเขาหันหลังจากคุณไปทำอะไร รู้ว่าลับหลังคุณเขากำลังทำอะไร นะคะ ตัวคุณรู้ แต่ตัวคุณก็ยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ ตรงนี้เนาะ ไม่รู้สึกว่า มันจะยังเป็นแบบเนี้ยไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ โดยที่ตัวคุณเลือกนะคะ ที่จะ รู้แต่ไม่ทำอะไร เพราะว่ากลัวจะเสียเขาไปนั่นเองนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ outcome ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ไม่เปิดไพ่ให้คำแนะนำ1ใบได้เป็นไพ่2ดาบ ไพ่2ดาบใบนี้เข้ามาบอกว่าบางครั้งบางทีนะคะ ตัวคุณ อาจจะเลือกนะคะที่จะปิดหูปิดตาก็ได้ ถามว่าในใจลึกๆคุณรู้ไหม ไม่ว่าคุณรู้แหละนะ หรือแม้แต่กระทั่งบางครั้งบางทีคุณอาจจะยังจับไม่ได้ หรือว่า มีระแคะระคายบ้างนะคะ อย่าปิดเซนส์ของตัวเอง บางครั้งสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราได้ยิน มันอาจจะไม่ใช่ ความมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้นะคะการที่เขามาพูดหวานใส่เราการที่เขามาทำดีให้เราเห็น นะคะมันอาจจะไม่ใช่สิ่ง นะคะมันอาจจะไม่ใช่ความจริง นะคะ ที่เขาปิดบังคุณไว้นะคะ ดังนั้นนะคะอย่าปิดเซนส์ตัวเองเนาะจงเปิดตาเปิดใจนะคะ นะรับรู้ความเป็นจริงสักทีนะคะการที่เราปิดหูปิดตา ถามว่าปิดหูปิดตาแล้วมันรู้ไหมมันก็รู้เซนส์ของคุณก็มีนะคะบางครั้งบางทีคุณรู้ทั้งรู้แต่เลือกที่จะไม่พูดเลือกที่จะทำเป็นมองไม่เห็นแล้วก็ประคับประคองอยากจะให้คนคนนี้อยู่ในชีวิตคุณสุดท้ายแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ตัวคุณทำตัวเองอะแทนที่คุณจะ เมื่อรู้ความจริงแล้วก็ เคลียร์กันนะคะเมื่อรู้ความจริงแล้วก็จะได้ตัดสินใจนะคะว่าจะเอายังไงดีแต่ตัวคุณเลือกที่จะปิดหูปิดตาแล้วก็อยู่ตรงนี้ต่อไปนะคะ ก็ อยากจะให้รู้ไว้ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะไม่ว่าคุณจะเลือกสิ่งไหน มันก็อยู่ นะคะที่การตัดสินใจของคุณจะเลือกอยู่ตรงนี้ต่อไปหลับหูหลับตา มีเขาอยู่ในชีวิตและสุดท้ายตัวเราก็เจ็บเองหรือว่าเลือกที่จะเปิดหูเปิดตาแล้วก็เคลียร์ให้มันจบนะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ นะคะเอาตัวเองออกจากความสัมพันธ์ที่มันไปไปกลับๆแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นแบบนี้นะคะก็อยู่ที่คุณเลือกแหละเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวง ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้แม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ